ต้าเจียฮาว นะวันนี้เราก็มา พูดถึงอานุภาพของซันเป่าและอานุภาพของศีลนะครับถือศีลกินเจ นะครับตั้งแต่ที่หลวงพี่รับธรรมะมาก็ต้อง นานแล้วแหละ ตั้งแต่ 2544 นี่ก็ 22 ปีแล้วนะ อันนี้ เขาบอกว่าอานุภาพซันเป่านั้นมันทำให้เราสลายอารมณ์กิเลสได้นะเราก็ฝึกมาเรื่อยนะครับมีครั้งหนึ่งอย่างพี่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง <coughs> สมัยนั้นยังไม่บวชหลวงพี่ยังไม่บวชนะตอนนั้นยังเป็นรปภ.อยู่ ก็มี messenger คนหนึ่งมันชอบมายั่วอารมณ์เรานะยั่วจนโมโหเลยแหละยั่วจนโมโห ก็หลายครั้งอ่ะทีนี้เราก็เก็บไว้นะใช้ขันติอดทนไว้แต่ว่ามันก็เหมือน อะไรอ่ะหรือเหมือน ลูกระเบิดที่มันรอเวลาที่จะปะทุออกมาที่จะระเบิดใช่ไหมเพราะนี้มันว่าวันนั้นว่าวันนี้มากจนวันหนึ่งวันสุดท้ายมันไปนั่งโต๊ะทำงานของหลวงพี่นะ โต๊ะทำงานตรงนั้นแล้วก็มีหนังสือธรรมะอยู่เราก็บอกว่า หนังสือธรรมะนี่ก็ต้อง เคารพอ่ะเขาให้เคารพเทิดทูนหนังสือใช่ไหมเคารพเทิดทูนหนังสือเคารพเทิดทูนธรรมะใช่ไหมหลวงพี่ไม่อยากให้ใครเข้ามา เหยียบย่ำหนังสือหรือว่ามาลบหลู่หนังสือมันเป็นหนังสือธรรมะพี่ก็เลย วันนั้นโมโหขึ้นมาก็เลยแบบกระชากคอไอ้ messenger คนนั้นลงมานะ กระชากคอ messenger คนนั้นลงมาแล้วก็ต่อยกันเลยตอนนั้นต่อยเลยแหละต่อยกันเลย ตอนนั้นต่อยกันมีเรื่องกันอันนี้ก็พวกเพื่อนๆนะพวกลูกน้องก็มาแยกออก เราก็ว่าเขาบอกว่าเรารับธรรมะแล้วเราก็ใช้ซันเป่าหรือเรามานั่งใช้ซันเป่าภาวนาห้าคำตัดคาถาห้าคำนี้ก็เลยมาภาวนาห้าคำ นะพอภาวนาคาถาห้าคำปุ๊บหัวนี่มันโล่งว่างเลยจากที่เรา โมโหเขาจากที่เราอยากคิดทำร้ายเขานะจากที่พระเวทอะไรสมัยก่อนหลวงพี่ชอบเรียน พวกพระเวทอะไรชอบเรียนพวกพระเวทอะไรมาใช่ไหม เรียนพระเวทมาทีนี้ ก็จะเอามาใช้เวลาเราป้องกันตัวอะไรแต่ว่ามันเป็นคาถาพวกสมัยก่อนก็คงคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกคาถาเขาออกรบทัพจับศึกนะมันทำให้ฮึกเหิมทำอะไรเนี่ย แต่ตัวนั้นมันเป็นพระเวทที่มันจะคุมให้เราฮึกเหิมแต่ว่า พอเรามาใช้คาถาซันเป่าปุ๊บมันจะล้างไอ้ตัวพระเวทอะไรที่เราเบียนมาที่เรามันทำฮึกเหิมมันเป็นกับว่าเราให้อภัยเขาได้อะ จากที่โมโหเขากับแบบยิ้มขึ้นมาใช่ไหมอานุภาพซันเป่ามันสามารถสลายอารมณ์กิเลสมารเราได้เลย หลวงพี่ก็ภาวนามาเรื่อยแต่ว่า พอเราไปทำผิดศีลนะ ทำผิดศีลเนี่ยอานุภาพนี่มันจะลดน้อยถอยลงเลยหลวงพี่จึงบอกว่า อานุภาพซันเป่าเนี่ยมันต้องใช้คู่กับศีลด้วยนะมันต้องมีศีลอย่างเช่นพระอาจารย์เคยเมตตาว่า ดาย่าไม่ขุดรากเหง้า อารมณ์ฝน พัดเข้าก็แตกยอดออกใบใช่ไหมว่าเราไม่ได้ตัดตัวต้นคิดไม่ได้ตัดตัวกิเลสตัณหาใช่ไหมเราแค่การใช้ภาวนาซันเป่ามันเหมือนการที่เรา ไปดาหญ้าเฉยๆแต่รากเหง้ามันยังอยู่ใช่ไหมกิเลสมันยังฟ่วงฟูขึ้นมาได้ฉะนั้นการถือศีลนะศีลห้าของพระอาจารย์จี้กงมันก็จะเหมือนการที่จะถอนรากถอนโคน รากหญ้าก็คือกิเลสนะพระอาจารย์จึง เมตตาว่าเชิญชวนถอนหญ้าในใจชัดเจนแจ่มแจ๋ว ใครว่าแล้วยั่วจับหัวใจเราซะได้นะ คนบำเพ็ญรู้สึกลึกข้างในเอะใจเรายังไม่บำเพ็ญเอะใจเรายังไม่บำเพ็ญยังไงก็คือถ้าใครว่าเราแล้วเรายังรู้สึกโมโหเรายังรู้สึกโกรธเรายังรู้สึกชอบไม่ชอบหรือพอใจ แล้วก็ไม่พอใจนี่แสดงว่าเรา ยังไม่ได้บำเพ็ญเลยนะเรายังไม่ได้บำเพ็ญเลยฉะนั้นการบำเพ็ญก็คือการ ลงแรงขัดเกลานิสัยอารมณ์ ความเคยชินที่ไม่ดีของเรานะการภาวนาซันเป่าก็คือการภาวนาขัดเกลานิสัยอารมณ์ความเคยชินที่ไม่ดีการถือศีลก็เหมือนการถอนรากถอนโคน นะพุทธาสิทธิ์จึงเมตตาว่าความโลภความโกรธความหลงเป็นรากเหง้า ของความผิดบาปทั้งหลายฉะนั้นพระองค์หลายๆพระองค์เลยไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์จี้กงหรือว่าท่านเซียนทั้งหลายที่ท่านมาประทับทิพยานในงานประชุมธรรมท่านก็อาจจะเมตตาให้พวกเรานี้ได้ละความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ตัดและให้ฝึกความกตัญญูต่อพ่อแม่ อาศิษย์พี่หลินหลินเตียนจนซีหลินจาหลินชายท่านเคยเมตตาว่า ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้านะไม่มีส่วนไหนที่ไม่ใช่ของบิดามารดาฉะนั้นให้เราถนอมรักษาไว้ให้จงดีนะครับการบำเพ็ญธรรมเริ่มด้วยกตัญญูแม้นไม่รู้ใช่นักธรรมบำเพ็ญค่านะครับพระมารดาก็เมตตาฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมนอกจากจะบำเพ็ญ คุณธรรมสัมพันธ์5และคุณธรรม8ยังก็ต้องมีการถือศีลควบคู่กันด้วยถือศีลกินเจเว้นกรรม นะครับหลายๆอย่างเหมือนรถคันหนึ่งมันต้องมีตัวประกอบใช่ไหมมีล้อมีหม้อน้ำมีคาบูมีหัวเทียนหลายๆอย่างที่จะประกอบขึ้นมาเป็นรถคันหนึ่งฉะนั้นการบำเพ็ญของเราการที่จะเป็นร่างมนุษย์จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมสมบูรณ์มันก็ต้องมีอะไรหลายตัวใช่ไหมอะไรก็คือคุณธรรมก็คือศีลธรรมก็คือบุญกุศลนะบุญกุศลก็เหมือนจะเปรียบเสมือน น้ำมันที่จะ หล่อเลี้ยงพุทธิจิตธรรมญาณเดิมของเราแล้วก็การสำนึกขอขมากรรมก็เหมือนกับการที่จะ ชำระล้าง พวกรถเรานะเหมือนรถเรามันเก่าแล้วนะ แล้วมันต้องเอามา ขัดสนิมเคาะพ่นสีอะไรใหม่ถ้ามันเกิดการเก่าเยอะเกินไปฉะนั้น การที่เราสำนึกขอขมากรรมก็เหมือนการ เคาะสนิมแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับที่จะตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว สร้างคุณงามความดีเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบนและพระคุณพระอาจารย์อินซุยซีเหยียนก็ดื่มน้ำให้เรารำลึกถึงต้นทานนะครับให้บำเพ็ญธรรมก็นึกถึงพระอาจารย์พระบรรพจารย์ แล้วก็นึกถึงน้องหมูของเรา นึกถึงดั้งเดิมแท้ที่ไม่มีความโลภความโกรธความหลงนะดั้งเดิมแท้เราไม่มีความโลภความโกรธความหลงนะว่าถ้าให้รู้เลยว่าถ้าขณะใดที่เรา มีความโลภความโกรธความหลงนั้น ไม่ใช่จิตเดิมแท้ ไม่ว่าจะอยู่สายไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีความโลภความโกรธความหลงบอกเลยว่าไม่ใช่ของแท้ นะฮะ ถ้าเราไม่มีความโลภความโกรธความหลงอยู่สายไหน ก็เป็นของแท้แม้จะบวชอยู่ก็เป็นพระแท้นะ ถ้าเรายังมีความโลภความโกรธความหลงไม่ใช่ของแท้ อันนี้ของปลอมนะจีวรเนี่ย การบวชจริงต้องบวชที่ใจนะซิวเต้าซิวสินบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญใจ บวชจริง ๆ ต้องบวชลึกเข้าไปข้างใน คือบวชที่ใจของเรา ไม่ได้บวชแค่รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ได้บวชแค่โกนหัวแล้วห่มผ้าเหลืองบวชจริงต้องบวชที่ปากแล้วด้วย ปากก็ต้องบวชเนี่ยพระอาจารย์เมตตาว่า ถือบวชควรละเว้นกรรมปากนะเดรัจฉานทั้งปวงล้วนยังเกิดจากเราหมู่ศิษย์ทั้งหลายนะครับเร่งกินเจเว้นกรรม การกินเจก็เพื่อที่จะ เว้นกรรมเพื่อที่จะไม่ไปเกี่ยวกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับไม่เอา เลือดเนื้อของชีวิตสัตว์อื่นเนี่ยมาเลี้ยงตัวเรา แล้วก็ การทานเจก็คือการ บ่มเพาะจิตเมตตานอกจากจะบ่มเพาะจิตเมตตาแล้วก็ปลูกฝังคุณธรรมอันดีงามไว้ในใจเรา เช่น คุณธรรม 8 ให้เรามีความกตัญญูมีพี่น้องปองดอง ให้มีความซื่อสัตย์ แล้วก็ให้มีสัจจะ ให้มีจริยธรรม แล้วก็มีมโนธรรมสุดท้ายให้มีหิริโอตตัปปะก็คือความละอายเกรงกลัวต่อบาปข้อสำคัญนะครับ ต้องมีหิริโอตตัปปะ คนเราถ้า ไม่มีหิริโอตตัปปะอะไรก็ทำได้อะไรก็ทำได้นะความชั่วทั้งหลายก็ เราก็ทำได้ฉะนั้นก็ให้เรามีหิริโอตตัปปะนี่เป็นคุณธรรมของเทพของเซียนเบื้องสูงนะครับแล้วก็ขอบคุณครับสาธุ感谢天人师德。